สวัสดีครับ อยู่กับผมแซม วิ่งครับ วันนี้ช่างเขียวมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ เอาดินเข้าเฮียนเขาบ่ ตอนนี้สระก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สระเสร็จแล้ว เหลือแต่แต่งขอบครับ แต่งคูสระนะ เหลือแต่งคูสระ สระเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูความสวยงามของสระลูกนี้หน่อย ไอ้ยะ โอ้ สวยงาม ได้เลยครับแบบนี้ นี่เหลือแต่งขอบสระครับ จะเอาวันนี้ให้เสร็จเลย เอาให้วันนี้ให้เสร็จเลยครับ ไม่นานนะ ไม่นานครับ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าดินจะเยอะ ดินจะเยอะนะตรงนี้ มีน้ำด้วยครับ มีน้ำซึมออกด้วย น้ำน่าจะซึมออกมาจากบ่อนู้นครับ แต่ตอนนี้ก็ทำคูสระก็เสร็จครับ แต่แกจะไปใส่ปะ งัดต่อบ่ โอ้โห บุ้งกี๋คือเงียบมากครับ เงียบมากเลย บุ้งกี๋คือเงียบมาก <laughs> ไม่ใช่เงียบมาก เงียบมาก นั่นแหละ ไม่มีกลุกกลุกกลิกกลิกกลุกกลุกกลิกกลิกเลยนะพี่น้อง ไปแล้ว ไปไสวะ โอ้ ไปงัดตอครับ งัดตอตรงนี้นิดหน่อย ไม่เยอะครับ ตา ตอนนี้ไม่ต้องเอาออกบ่ ตอนนี้ไม่ต้องเอาออกบ่
เอาออก ทุกยางเขาเลย
อ๋อ ตอนนี้ไม่ต้องเอาออก ตอนเนี้ยไม่ต้องเอาออกนะ ตอนเนี้ยไม่ต้องเอาออก
เอาดิน
ครับ เคลียร์ไปนู่นเลย ตอหนึ่งครับ ตอน้อย ตอน้อย
ไม่ได้ผู้ชายวันนี้พ่อยายตามไป
อ๋ออันนี้ตาเลี้ยงปลาบ่
ปลา
เลี้ยงปลา
ปลาแคะธรรมดานะปลาพวกปลาอะไรสารพัดปลา
อ๋อ <laughs> เยอะปลาเยอะ
ปลารวมมิตร
อันนี้ตาก็จะเลี้ยงเหมือนกันบ่
ใช่ของลูกชาย
อ๋ออันนี้ของลูกชาย
มันก็เต็ม
ต่อ นี่ก็ คอยมาใส่นี่กันครับ นี่ก็เวลา4 โมงจะ5 โมงแล้วครับจะ5 โมงแล้ว วันนี้เสร็จแน่นอน เสร็จแน่นอนครับวันนี้ เอายางมาหนีอีกแล้ว โอ้ไปแล้ว ระวังโอ้โห โอ้โห อันตรายอันตรายเดี๋ยวผมถอยก่อนถอยก่อน โอ้ ไปแล้วแต่งไปก็สวยแล้วครับ แกดึงขึ้นไปเลยนะ วันนี้ทำงานเดียวกันครับพรุ่งนี้น่าจะได้ลง งานจริงๆจังๆกับเขาจะเคลียร์ ไม่งั้นก็ต้องถามผู้จัดการ มิ่มนะฮะว่า เขาต้องการวิ่งงานแบบไหน จะให้ไปวิ่งร่วมด้วยหรือเปล่าหกล้อเนี่ย หรือเขาจะทำงานเดียวก่อน หรือยังไง ต้องถามผู้จัดการนะฮะเขาจะจัดการทุกอย่างเลย เป็นผู้จัดการของตาตุงครับ เสี่ยมิมครับ การบริหารงานทุกอย่าง อยู่ที่เสี่ยมิมครับ ยกให้เสี่ยมิมครับเป็นผู้จัดการนะฮะ หางานเก่งครับเสี่ยมิม หางานเก่งมาก แต่เสียดายนะครับที่ไม่ได้เอากระบอกไปตีบูทใส่ด้วย แต่บูทตรงกระบอกตรงเนี้ยมันหลวมแล้วครับ น่าจะทำพร้อมกันเนาะ แต่เสียดายไม่ได้ไปทำครับ มันเลยดังกึกกักนิดหน่อย บูทกระบอกตัวเนี้ย จะเดินแต่งขอบเลยครับ เอาให้ซ้ำกันเลยลูกพี่ ให้ซ้ำกันเด้อ โอ้ความนิ่มนี้รับประกันเลยครับ นิ่มจริงๆ งานรอเพียบเลยครับไม่ได้ทำงาน แค่ 5-6 วันครับ งานนี้รอเพียบเลย ฮะ เป็นเฮียจะหายไปไหนอ่ะ ในเสื้อเฮียเปล่า อ้าวแว่นหายแล้วเฮีย ตายแล้ว ตะกี้เห็นไปแล้วกลับมาคืนทำไมอ่ะมาหาแว่นเหรอ เอาเฮียจะเอาไว้ไหนอ่ะ ข้างเทรลเลอร์มีไหม ในกระเป๋าเฮีย เอาแว่นหายแล้วครับสวยแล้วเฮีย สวยแล้วเจ้าอ่ะแว่นแพงบ่ ในกระเป๋าเฮียล่ะ